สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะจ๊ะ วันนี้น้องเฟิร์นมาเอาใจ พ่อน้องออนิวหรือว่าแม่น้องออนิวนะคะ จัดรุ่นนี้มาให้นะคะ ตัว cab D-Max นะคะ Isuzu D-Max นะคะ Space Cab 1.9S นะคะ ปี 2022 นะคะ เลขไมล์แค่ 60,000 โลเท่านั้นนะคะ ได้โฉมหน้าใหม่นะคะ พี่นะโฉมหน้าพลิกโลกนะคะ ได้สีขาวมาด้วยนะคะ รับประกันโครงสร้างรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ เลขไมล์แท้ 100%นะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะ คันนี้ได้สีขาวสวยเดิมโรงงานเลยนะคะ กระจังหน้าพลิกโลกนะคะ แล้วก็ดวงไฟหน้านะคะ ใสๆใสๆไม่มีคราบเหลืองนะคะ สภาพใหม่เดิมโรงงานให้เลยนะคะ ได้ในส่วนของที่ติดตั้งไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวไฟทับทิมมีมาให้ครบเลยรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ขอไปค่ะด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับยางนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4ล้อเลยนะคะแม็กเวลนะคะ สภาพแม็กใหม่ให้ทั้ง4เส้นเลยนะคะ พี่นะ เปลี่ยนของใหม่ให้นะคะ มาพร้อมกับยางนะคะน้องเฟิร์นเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะคะ ทั้ง4ล้อเลยทีเดียวนะคะ พี่นะ แล้วก็มีในส่วนของไฟทับทิมด้วยนะคะ ด้านข้างติดสติกเกอร์นะคะ Space Cab ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของกระจกนะคะ สีดาวกระจกสีขาวนะพี่นะ สวยมากๆเลยนะคะ คิ้วกันสาดมีมาให้นะคะ พี่นะ เบ้ามือจับโครเมียมนะคะ เบ้ามือจับโครเมียมเลยนะคะ กระจกน้องเฟิร์นติดฟิล์มล็อกแสงให้อย่างดีนะคะ พี่นะ ใครอยากได้คันนี้นะคะ จับจองมาได้เลยนะคะน้องเฟิร์นขออนุญาตไปเปิดประตูฝั่งนู้นกันก่อนเลยนะคะ ขออนุญาตมาเปิดประตูฝั่งนี้กันก่อนเลยนะคะ ฝั่งนู้นล็อกอยู่นะคะ พี่จ๋า ฝั่งนู้นล็อกอยู่เดี๋ยวเราต้องมาเปิดล็อกนะคะ บอกเลยว่าของเขาระบบความปลอดภัยมีมาให้หนาเลยนะคะ ขนาดว่ารถจอดอยู่ในร้านนะ ด้านข้างคือยังล็อกอยู่นะพี่นะ ต้องมาเปิดฝั่งนี้ก่อนนะคะ บอกเลยว่าของเขา safety มากๆเลยนะคะ นี่ เบ้ามือจับโอเคจ้านะคะสำหรับแผงประตูฝั่งนี้นะคะพี่นะบอกเลยว่าแผงประตูสวยเดิมมากๆนะคะเม็ดอาร์คนะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ใส่แก้วน้ำได้นะคะ กระจกปรับออโต้ให้นะคะ เป็นสีดำเลยแม่นะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ติดฟิล์มล็อกแสงให้อย่างดีนะคะ เป็นยางนะคะ สวยๆไม่มีตำหนิเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะ เรียงสวยมากๆนะคะพี่นะ นี่ รับประกันโครงสร้างเลยนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ เลขไมล์แท้ 100% แน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ โครงสร้างเดิมมาทั้งคันนะคะคอนโซลสีดำดูแลรักษาง่ายนะคะ ได้เบาะผ้านะคะ ที่สภาพสวยมากๆนะคะ เป็นเบาะผ้าทรงสปอร์ตนะคะ นั่งสบายห่อหุ้มสรีระได้ดีแน่นอนนะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนใครได้ไปนะ จับจองได้เลยน้องเฟิร์นบอกเลยว่ามีแต่คุ้มคุ้มแน่นอนนะคะ cab เปิดได้ 90 องศาเช่นกันนะคะ เป็น cab ที่สวยเลยนะคะ รุ่นนี้นะ หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ โครงสร้างเดิมมาทั้งคันนะคะ ไม่มีแกะไม่มีแงะนะคะ จุดหน้าเต็มสียังอยู่เหมือนเดิมนะคะ สวยมากๆนะคะสะอาดสะอ้านเจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีนะคะ สาย belt นะคะ มีมาให้ สวยมากๆนะคะ ด้านหลัง ภายใน cab นะคะ นั่งสบายนั่งได้3-4 คนเลย 4-5 คนน้องเฟิร์นให้นั่งได้เลยนะสำหรับด้านหลังนี้นะ กว้างขวางเลยนะคะ หรือว่าจะเป็น ตั้งของสัมภาระก็ได้นะคะ ตั้งได้เยอะเหลือเฟือแน่นอนนะคะ เป็นเบาะที่สภาพใหม่ด้วยนะคะ นี่สวยมากๆนะคะ ใครอยากได้นะ คันนี้น้องเฟิร์นแนะนำเลยเบาะด้านหลังคือนุ่มมากๆนะคะ นั่งสบายนะคะ ไม่แออัดไม่อึดอัดแน่นอนนะคะ ดีไซน์มาหรูเลยทีเดียวนะคะ รุ่นนี้นะจ๊ะ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของเหมือนเป็นผ้าเนาะ ไว้เป็นพนักพิงเนาะดีอะ คือรองรับลูกค้านะคะ ที่นั่งด้านหลังนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะน้องเฟิร์นแนะนำเลยนะคะ รุ่นนี้นะ D-Max นะคะข้อใส่ใจมาดีไหมนะ ผู้ผลิตนะ ใหม่มากๆเลยนะคะพี่จ๋า เดี๋ยวมาดูในส่วนของคิ้วกันสาดก็มีมาให้นะ เดิมๆจาก D-Max เลยนะคะ แล้วก็เบ้ามือจับก็จะเป็นของ D-Max เบ้ามือจับสีดำนะคะ ตกแต่งมาสวยมากๆนะคะ ล้อผู้หลังนะคะ น้องเฟิร์นก็จะให้ยางใหม่มาให้เหมือนกันนะคะ พี่นะแม็กเวลนะคะ สวยเดิมโรงงานมาให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีในส่วนของ แม็กไลเนอร์นะคะ เดิมโรงงานมาให้นะคะ สวยเดิมเลยนะคะ สภาพใหม่ไม่มีตำหนินะคะ ตัวเบ้ามือจับเป็นสีดำด้านนะคะ เหล็กค้ำหลบป้ายนะคะไทเทเนียมมีมาให้ครบเลยนะคะ เป็นตัว D-Max สติกเกอร์ต่างๆนะคะ นี่แต่งเท่แต่งหล่อมาให้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ พี่จ๋าคันนี้นะ น้องเฟิร์นบอกเลยว่ารีบจัดรีบจองมาได้เลยนะคะ มัวแต่มองรถติดจองแน่นอนนะคะรุ่นนี้นะ นี่สวยๆเลย สภาพใหม่กริบนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ รับประกันโครงสร้างนะพี่นะ ของเราไม่มีชนหนักแน่นอน รถไม่สวยเสรีไทยไม่ขายนะพี่นะ ติดสติกเกอร์นะคะ All New D-Max บอกเลยว่าแต่งองค์ทรงล้อมาให้นะคะ เอาใจพ่อน้อง All New เลยคันนี้นะ มีจำกัดด้วยนะ ใครอยากได้ต้องรีบมาเลยนะ ใครอยากได้ต้องรีบจัดรีบจองได้เลย น้องเฟิร์นบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะพี่จ๋า เดี๋ยวมาดูในส่วนของแผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ มาพร้อมกับกระจกนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ล็อกกระจกนะคะ หรือว่าจะเปิดปิดล็อกนะคะ แล้วก็ คันนี้สวยมากนะคะ ได้ในส่วนของกระจกข้างนะคะ ปรับแบบไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ กระจกข้างหมุนแบบไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ใส่แก้วนงแก้วน้ำได้นะคะ แผงประตูสวยเดิมเลย นะคะ ใหม่มากๆ แคปเปิดได้ 90 องศาเช่นกันนะคะ ได้ทั้งสองฝั่งเลย เปิดได้สุดปิดได้สุดเลยนะคะ สวยมากๆเลย หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ สวยเดิมโรงงานให้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็มาพร้อมกับเบาะนะคะ สีดำนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะรายละเอียดโครงสร้างนะคะต่างๆ ครบจบในคันเดียวเลยนะคะ ตัวเบาะผ้านะคะตาแคบไม่มีขาดหลุดลุ่ยนะคะ พวงมาลัยเดิมโรงงานให้นะคะ นี่ เปิดดูเลขไมล์หน่อย เลขไมล์ 60,751 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ รับประกันเลขไมล์แท้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์นะคะ 6 สปีดด้วยกันนะคะ เกียร์ใหม่ๆนะคะ เครื่องเสียงวิทยุนะคะสามารถเชื่อมต่อ USB ได้นะคะ สวยๆเลยนะ และมาพร้อมกับสภาพที่ใหม่นะคะ เราเวกดูแลทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับรถของเรานะพี่นะ นี่ คอนโซลนะคะ สวยเลย สภาพใหม่แน่นอนนะคะ ใครที่สนใจน้องเฟิร์นบอกเลยว่า อย่ารอช้าเลยรุ่นนี้นะคะ เข้ามาจำกัดเลยแม่นะเพดานก็คือใหม่นะคะ ไม่มีรอยยันรอยเจิมไม่มีรอยอักขระใด ๆนะคะ ใครที่อยากได้นะ รีบมาจับรีบมาจองได้เลยนะคะ มัวแต่มองรถติดจองแน่นอนนะคะ สนใจคันนี้นะคะ รีบมาจัดได้เลยแม่จ๋า ย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะพี่จ๋าคันนี้เป็น Isuzu Dmax Space Cab นะคะ 1.9S นะคะ ปี 2022 เลขไมล์ 60,000 โลนะคะ ราคา 449,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 8,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ คันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ยอดจัดเหลือๆล้นๆเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ใครชื่นชอบคันนี้นะคะ ต้องรีบมาจัดเลยแม่จ๋านะคะ มัวแต่มองรถติดจองแน่นอนนะคะ ใครอยากได้นะคะ รีบโทรสายด่วนหาน้องเฟิร์นได้เลย 0834302688 นะคะ 0834302688 นะคะพี่จ๋าสนใจคันนี้รีบโทรหรือว่า add ไลน์เบอร์นี้เข้ามาได้เลยนะคะ รีบติดต่อหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ บริษัทของน้องเฟิร์นนะคะ มี 3 สาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพนะคะ แถวมีนบุรีหนองจอกนะคะ แล้วก็สาขาที่น้องเฟิร์นถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นสาขาสี่แยกตาปานอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่นะคะ อยู่ทางไปสนามบินสุราษฎร์ธานีนะคะ พี่นะสามารถเข้ามาดูรถก่อนได้นะคะ ยังไม่ซื้อนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ Walk in สอบถามข้อมูลก่อนได้เลยนะคะ สนใจคันไหนนะคะ รีบกริ๊งกริ๊งมาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ พี่จ๋าจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองนะคะ ไว้ใจเสรีไทยรถสวยได้เลยนะคะ พี่หนาไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะ ใครชื่นชอบคันนี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ อยากได้รถกระบะแคปนะคะที่เราคัดสรรมาให้แล้วว่าต้องเป็นรถสวยรถดี และมีคุณภาพนะคะของเรามีบริษัทนะคะที่เราจ้างมาตรวจให้นะคะ270จุดลูกค้าเชื่อมั่นได้เลยว่าของเรานะคะ รถไม่สวยไม่เอามาขายแน่นอนนะคะ ลูกค้าเชื่อใจมั่นใจ เชื่อถือได้แน่นอนว่าของเราสวยจริงมีคุณภาพจริงนะคะ สามารถทักมาขอผลตรวจรถก่อนได้เลยนะคะ ผลใบเซอร์นะคะ เราตรวจเช็คให้นะคะ 274 จุดนะคะ จากบริษัททีเชอร์นะคะ ที่เราจ้างมาโดยเฉพาะเลย มีใบเซอร์มีผลตรวจรถให้เรียบร้อยเลยนะคะ พี่นะสามารถทักมาขอรูปรถนะคะ รูปภาพรถผลตรวจรถได้เลยนะคะ ยินดีนะคะ ปรึกษากันก่อนได้เลยนะคะ พี่สาไม่ต้องเกรงใจนะคะ ปรึกษาได้พูดคุยได้เลยนะคะ สวยเดิมโรงงานให้เลยจ้า